สวัสดีค่ะ มาเรียนภาษาไทยกับคุณครูเล็กพัชนีนะคะ เรื่องประโยคและการแต่งประโยคค่ะ ประโยคคือการนำคำชนิดต่างๆ มาเรียงกันให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ ตัวอย่าง แมวกินปลาทู แม่ปลูกต้นไม้ ฉันกินข้าวอิ่มแล้ว คุณครูอ่านหนังสือ มาดูส่วนประกอบของประโยค ส่วนที่ 1 ประธาน ส่วนที่ 2 กริยา ส่วนที่ 3 กรรม และส่วนที่ 4 ส่วนขยายค่ะ ส่วนที่ 4 นั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ เพราะมีประธาน กริยา กรรม ก็ทำให้ประโยคสมบูรณ์ได้ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ หนอนกินใบไม้ หนอนคือประธาน กินคือกริยา ใบไม้คือกรรมค่ะ น้องเล่นฟุตบอล น้องเป็นประธาน เล่น กริยา ฟุตบอล กรรมค่ะ พี่อ่านหนังสือใต้ต้นไม้ พี่เป็นประธาน อ่านเป็นกริยา หนังสือเป็นกรรม ใต้ต้นไม้เป็นส่วนขยาย สังเกตนะคะ ข้อนี้มีคำส่วนขยายนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ทำให้ประโยคมีความสมบูรณ์ค่ะ แม่รีดผ้าในห้อง แม่เป็นประธาน รีดเป็นกริยา ผ้าเป็นกรรม ในห้องเป็นส่วนขยาย ถ้าไม่มีส่วนขยายนะคะ ก็ทำให้ประโยคสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูคลิปนี้จบแล้ว ได้รับความรู้กัน อย่าลืมทบทวนกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูเล็กต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ